ครับ
เหรอ
ครับ ในในที่ไหนครับ
ของอุทัยเป็นยังไงบ้าง เห็นรายงานบุคลากรมาเสียหายแค่ไหนคะ
เฉพาะบุคลากรนี่มีทั้งหมดหกคนนะครับที่มีที่อยู่ในน้ำท่วม
ไม่ไม่ได้ยินเลยค่ะ ของอุทัยไม่ได้ยิน
เพราะ
ของอุทัยไม่ได้ยินเลยค่ะ ของใครเสียงดังกว่าเพื่อนคะ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยินแต่ไกลมากเลยค่ะ
ครับครับ ชัดไหมครับชัดไหมครับ
อ่าชัดชัดชัด
ครับอุทัยธานีนะครับ น้ำท่วมที่อำเภอเมืองนะครับแล้วก็ศูนย์ที่เราไปจัดการสามศูนย์เนี่ยได้เลื่อนสอบไปนะฮะก็จะมีที่หาดทนงที่น้ำที่น้ำท่วมมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็จะมีที่
ค่ะ
ท่าสุงนะครับก็รองลงมาส่วนอนุบาลเมืองนี่ก็ ไม่ท่วมมากแต่ว่า นักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาจะเดินทางมาไม่สะดวกนะครับเราก็เลยเลื่อนไปส่วน
ก็เลยเลื่อนสอบไปใช่ไหมคะ
การร้องขอมา ครับครับเลื่อนสอบไปเฉพาะสามแห่งเท่านั้นนะครับส่วน อาจารย์ทั้งหกคนนั้นนะครับตอนนี้ยังประมาณค่าเสียหายไม่ได้เพียงแต่ว่าท่วมถึงหน้าอกนะครับท่วมมากประมาณสักเกือบสองเมตรนะครับที่ที่เขาออกมาทำงานนะครับแล้วก็
ก็ออกมาทำงานเหรอคะ
มี มาทำงานครับมานั่งอยู่ผมคนหนึ่งต้องไปย้ายไปอยู่ที่ลานสักย้ายจากอำเภอเมืองไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
ชั่วคราวครับครับผมครับครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ เราก็มีแผนการที่ประชุมทางอำเภอว่าเนื่องจากเรามีแรงงานอยู่ช่วงที่น้ำลดเนี่ยเราจะช่วยเขาได้นะครับส่วนในช่วงน้ำท่วมนี้ก็ยังช่วยอะไรกันไม่ค่อยได้ครับท่านช่วงน้ำลดนี้ก็จะเตรียมนักศึกษาจะไปช่วยซ่อมสร้างและก็ดูแลบ้านครับนี่ก็คือแผนการที่ทำเอาไว้คร่าวๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ผอช่วยช่วยรายงาน มาแบบที่ผอพูดอะนะฮะว่าในเรื่องของ
ครับผมครับ
เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมอะไรที่ว่าต้องเลื่อนสอบไปที่ไหนบ้างอะนะคะ แล้วก็ตรงช่วงน้ำลดเตรียมแผนที่จะจะ
ครับครับ ครับ
เอ่อถ้าตัวเองไม่ท่วมเนี่ยจะไปช่วยที่อื่นได้อย่างไรบ้างนะคะ
ครับครับกำลังเตรียมอยู่ประชุมกันหลายรอบครับก็เตรียมพร้อมที่จะเมื่อลดเมื่อไหร่เราก็จะดำเนินการได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็รายงานรายงานแผนที่เตรียมมามาด้วยนะคะให้ทราบเพราะว่าตอนนี้กระทรวง เขายังไม่ได้เรียกประชุมอะนะคะแต่ว่าในส่วนของเราเราก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะแล้วก็เตรียมเสนอว่าเรามีศักยภาพอะไรที่จะเข้าไปช่วยประชาชนหลังน้ำลดได้นะคะ
ครับครับ
นะคะค่ะ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากค่ะจังจังหวัดอื่นนะคะ ของแม่ฮ่องสอนท่วมไหมคะ ไม่ได้ยินนะคะ
ก็มีแต่มีที่ที่ท่วมเมื่อเมื่อสิบสามกันสิบสามกันยาก็มีห้าหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ทางช่องสามก็เอาของมาช่วยแจกแล้วก็ขอแรงนักศึกษาทั้งหมดสองร้อยสี่สิบคนจากยะเสลครับ ก็แพ็คที่ของไปส่งให้กับหมู่บ้านทั้งหมดห้าหมู่บ้านนะครับ ในพื้นที่อำเภอยะเสกับแม่
ค่ะค่ะ
ตกเมย
ค่ะ แล้วแล้วตอนนี้ก็เขาเข้าสู่สภาพปกติแล้วใช่ไหมคะ
ปกติแล้วครับผม
อ๋อก็เราได้เข้าไปช่วยตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมช่วงที่เขาแจกของตอนที่สถานการณ์เกิดน้ำน้ำท่วมเพราะว่ามันท่วมแค่วันสองวันก็จบเลยแต่ว่าปัญหาคือ
ค่ะค่ะ
ที่ที่หนักก็คือที่ห้วยโผที่มีคนเสียชีวิตนะครับเพราะดินถล่มลงมา
อ่า ค่ะ
ครับ
โอเค ช่วยช่วยทำรายงานมาให้นิดหนึ่งนะว่าช่วงน้ำท่วมแล้วเราเราได้ไปช่วยอะไรบ้างอะนะฮะ
แล้วก็ ครับ ก็นำเรียนท่านบอกว่าเราก็รายงานไปแล้วส่วนหนึ่งนะที่ที่ที่ส่งนักศึกษาสองร้อยสี่สิบคนลงไปช่วยในการที่จะแจกของในหมู่บ้านเมื่อวันที่สิบสามแล้วก็ในช่วงหลังกลางปลายเดือนนี้ทางทางอบตก็จะขอให้นักศึกษาออกค่ายในหมู่บ้านที่น้ำท่วมเนี่ยลงไปฟื้นฟูครับ จะไปทำค่ายช่วยดูแลเรื่องซ่อมแซมสิ่งที่เสียหายของชุมชน
อืม อ่า
ครับ
แล้วเราเราเตรียมไว้แล้วใช่ไหมฮะว่าจะไปช่วยอะไรได้บ้าง
เตรียม
นะคะ
ครับผมคืออบตเขาเขาจัดงบให้แต่ขอกำลังนักศึกษาลงไป
ขอกำลังอ่า ค่ะ
ครับแต่งบประมาณนี้ทางอบตเขาจะจัดให้ให้เราเอานักศึกษาไปออกค่ายในหมู่บ้านเหล่านี้
ค่ะ ค่ะได้ได้ขอบคุณมากค่ะ ช่วยช่วย
ครับผม
ทำรายงานสั้นๆมาให้หน่อยนะ
ได้ครับผม
ฮัลโหล ค่ะนะคะ
ครับผมครับ
อ่าค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปมีจังหวัดไหนอีกคะ ของยะลา มีสถานการณ์ไหมคะไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีครับยะลาไม่มีครับ ในช่วงนี้ฝนยังไม่ตกนะตกน้อยมากครับ
ไม่ตก นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ไหนอีก มุกดาหารไม่มีใช่ไหมคะ
ช่วงสมัยนกเต็มแต่ก็แป๊บเดียวแล้วก็ สถานการณ์ก็เรียบร้อยปกติคือน้ำลดโดยเร็วมาก แต่ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ ไม่มีเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ มีที่ไหนอีกที่ ที่ยโสธรเป็นยังไงคะ
โสธรนี้นะครับโดยมากจะเป็น อาจจะเป็นที่นานะครับแล้วก็ที่บ้านก็มีบ้าน คำเรื่องสร้างบ้านแจ้งน้อยนะครับคุยกับเต่านะครับที่ท่วมแต่ก็ เมื่อวันที่ เมื่อวันที่หกที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้มาแจกของที่ยโสธรทางวิทยาลัยชุมชนของเราก็ได้ไปร่วมแจกของกับชาวบ้านด้วยนะครับที่ที่วัดอัมพวันนะครับผมส่วนหน่วยจัดของเราทั้งเจ็ดแห่งนะครับไม่มีน้ำท่วมนะครับ การเปิดการสอนตามปกติครับท่าน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ของ ตากเป็นยังไงคะตาก
ที่จังหวัดตากมีน้ำท่วมอยู่แถวแถวริมแม่น้ำปิงก็มี หน่วยจัดโรงพยาบาลบ้านตากแห่งเดียวฮะที่เขาเคลื่อน อพยพประชาชนที่อยู่ริมน้ำไปนอนที่ โรงพยาบาล เราก็ช่วยดูแลเขาด้วยในส่วนนี้แล้วก็สั่งให้นักศึกษาพักก่อนแล้วว่าในสัปดาห์ว่าวันที่ แปด ให้เด็ก พัก ไม่ไม่ต้องเรียนแต่ว่าเราทิศหน้าเนี่ย ถ้าน้ำที่ ริมแม่น้ำยังไม่ลดประชาชนยังไม่เคลื่อนย้ายเราก็จะย้ายเด็กจากโรงพยาบาลบ้านตากมาเรียนที่วิทยาลัยชุมชนตากครับ ส่วน อื่นๆนั้นไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าในแต่ละหน่วยนั้นไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเลยครับมีแต่ว่าท่วม กับชาวบ้านเท่านั้นเองครับ ครับปกติครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ไหน พังงามีไหมคะพังงาไม่มี ค่ะ ไม่ได้ยินไม่มีนะคะ ค่ะ อ่า ไหนอีก นราธิวาสไม่มีนะคะ
แต่ว่าขณะนี้เราก็มีเงินบริจาคประมาณหนึ่งหมื่นกว่าบาทค่ะ ที่จะส่งไปช่วยค่ะ
อ๋อจะไปช่วยที่ไหน
ได้ยินไหมคะ ช่วย
เอาเอาได้ยินแล้วเอา
ช่วยวิทยาลัยชุมชนนะคะ
ช่วย อ๋อ
ที่วิทยาลัยชุมชนที่ได้ประสบอุทกภัยนะคะ
อ่ะ ก็มีที่พิจิตรที่เดียว
ตอนนี้ได้ประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะพิจิตร
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ของ ที่ไหน สงขลามีไหมคะ สงขลาได้รับการช่วยเยอะนะ ปีนี้ยังไม่มาเท่านั้นเอง ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินนะคะ ค่ะไม่ได้ยินนะคะ เงียบไปเลย เงียบไปเลยค่ะ <laughs> สตูลเป็นยังไงคะ
สวัสดีครับท่านผอ ของสตูลนะครับ เมื่อวันที่เราไป มาเลนะครับ ช่วงนั้นก็น้ำท่วมอำเภอควนโดน แต่ว่าชมรมของนักศึกษาการปกครองท้องถิ่นเนี่ย เขาได้เข้าไปช่วยในการ ยกของนะครับ แล้วก็ไป ช่วยแจกของ ในในในคราวนั้นนะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยจังหวัดสตูลเนี่ยไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าต้องเตรียมเพราะว่าเนื่องจากว่า ปกติแล้ว เวลาปลายปีนะครับที่ท่วมสงขลานะครับ สตูลก็ มักจะได้รับเอาอิทธิพลนี้ด้วยก็คงจะต้องเตรียมสำหรับตอนปลายปีนะครับครับสำหรับช่วงนี้ไม่มีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแต่ทางใต้เห็นเขาบอกว่าก็ต้องเตรียมเหมือนกันนะคะ ต้องเตรียมรองรับเหมือนกัน ค่ะ มีที่ไหนอีกสมุทรสาคร ไม่ได้ยินนะคะ ไม่ได้ยินนะคะ ไม่ได้ยิน เอ่อสมุทรสาครยังไม่ได้ยินลองเช็คระบบก่อนนะคะ ของระนองได้ยินไหมคะ ของระนอง
ผอค่ะจากระนองค่ะ ของระนองนี้
ค่ะค่ะ
ก็ฝนตกหนักค่ะในพื้นที่เป็นระยะระยะค่ะตอนนี้ก็กำลังตกหนักเหมือนกันแล้วก็ที่ผ่านมานี่ มีพายุเข้าจากฝั่งอันดามันนะคะแล้วก็ หม้อแปลงของวิทยาลัยระเบิดสองครั้งค่ะแต่ว่าก็ซ่อมแซมตอนนี้ใช้ได้ปกติแล้วนะคะ
ซ่อมได้
แล้วก็ในในส่วนของ
ค่ะ
วิทยาลัยตอนนี้ได้ให้ให้ได้เตือนนักศึกษาเรื่องของการเดินทางเพราะว่าการเดินทางมาเรียนค่อนข้างลำบากและฝนตกหนักพายุด้วย นักศึกษาช่วงนี้ขาดเรียนค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วในส่วนของการช่วยเหลือในพื้นที่ขณะนี้เราร่วมบริจาคผ่านทางเทศบาลเมืองระนองเพื่อที่จะไปช่วยเหลือประชาชนในจังหวัดที่น้ำท่วมนะคะ ระนองเนื่องจากการระบายน้ำค่อนข้างดีแล้วก็มีการป้องกันจากจากทางฝ่ายที่ดูแลนั้นการระบายน้ำลงทะเลนี้เร็วมากเพราะฉะนั้นเลยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
เด็กนั่ง พอลูกน้องถอยออก
การเดินทาง ที่ผ่านบริเวณถนนที่มีภูเขาดินนะคะก็ให้นักศึกษาระมัดระวังเพราะว่ามีดินสไลด์เป็นบางจุดแต่ก็เคลียร์ได้ได้เร็วอะค่ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ของระนองซึ่งตอนนี้ก็ยังตกหนักแล้วก็มีพายุเป็นระยะระยะค่ะ
แต่ว่ามีทะเลเป็นเพื่อนก็เลยไม่ท่วม นะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ โอเคเมื่อกี้ของสมุทรสาครได้แล้วยังคะ เสียงเสียงก็ยังไม่มา
ครับ ครับได้ยินไหมครับ
อ๋อได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะ ของท่านน้ำทะเลขึ้นมาถึงไหนแล้วค่ะ
ขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้
ไม่ได้ยินอีกแล้วหายไปอีกแล้ว เล็กเป็นที่ฝ่ายนู้นเหรอ ไม่ไม่ได้ยินนะคะ ไม่ได้ยิน ขอไปที่ลองลองท่านลองเช็คระบบที่สมุทรสาครนะคะขอไปที่ปัตตานีก่อนค่ะ ปัตตานีตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ตอนนี้ฝนก็ไม่ตกครับ หยุดหลายวันเลยครับปกติทุกอย่างครับ
ค่ะ อ๋อปกติทุกอย่างนะคะ ค่ะ ขอบคุณมาก ก็ หมดแล้วสมุทรสาครก็ยังมาไม่ถึง <laughs> สมุทรสาครนั้นมีน้ำขึ้นน้ำลงอยู่ตลอด สงขลาเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยค่ะผอ ผอสงขลาเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหมือนกัน ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ใช้ภาษาใบ้แล้วกันบอกไม่มีอะไรใช่ไหมปกติ <laughs> มีจังหวัดอะไรอีก คุณเล็กคุณมาไม่หมดเนี่ยหรือว่า มาแค่นี้ใช่ไหม
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับพิจิตรครับ
อ๋อพิจิตรค่ะค่ะตอนนี้เมื่อเช้าผอมารายงานแล้ว
ครับ เพิ่งขึ้นมาพอดีกำลังไปกั้นทรายอยู่
เอ้าเอ้าไหนว่าติดต่อสายไม่ได้
อ๋อติดต่อได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้เพื่อนๆฟัง ค่ะ
น้ำรอบบริเวณวิไลสูงประมาณสี่เมตร ตอนนี้สูงกว่าคันดินหนึ่งเมตร
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็กั้นกระสอบทรายไปแล้วหมด กระสอบทรายไปหลายหมื่นลูก
ค่ะ
เข้ามา น้ำเข้าวันที่สามที่หนักที่สุดแล้วตอนนี้เราก็ได้ได้ได้ระดมสูบน้ำออกหมดแล้ว
ค่ะ
ท่วมสนามกีฬา และบริเวณสระน้ำทุกสระเต็มไปหมดด้วยน้ำ รอบๆบ้านบ้านพักครูชุดหลังนะฮะ น้ำ
ค่ะ
ปิ่มเข้าไปก็สูบด้วยเดโวตอนนี้ก็สู้กับน้ำอยู่ นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็
ถือว่า
เปิดเรียนเพื่อให้นักเรียนมาช่วยเป็นเป็นแรงสนับสนุนพระครู ครูบาอาจารย์นั้นได้ช่วยกัน กั้นกระสอบทรายอยู่ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ค่ะแล้วแล้วเด็กๆเขามากันได้
ก็ข้าวเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ฮะ บางส่วนมาได้ฮะบางส่วนมาไม่ได้ก็
แล้วแล้ว ค่ะมาได้
บางส่วนมาได้บางส่วนมาไม่ได้แล้วก็
แล้วเขามาไงฮะเขาพายพายเรือกันมา
อ๋อก็มีหลายต่อฮะมีมาหลายต่อก็เข้าข้ามเรือขึ้นเรือมาแล้วก็มาต่อรถรถ ที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกรถอีโก้
ค่ะ
วิทยาลัยก็ได้ได้ช่วย ทำรถรางเพื่อไปลากนักเรียนของใช้ให้ให้ใช้ในเขตของอบตท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำ
ค่ะ
กำลังประชุมอยู่
ครับ ส่วนส่วนในเขตพื้นที่บางอำเภอก็ได้รับความช่วยเหลือในการสร้างสะพานสะพานเหล็กนะฮะสะพานแบริ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถนนหลายๆหลายๆเส้นถูกตัดขาด ส่วนใหญ่ก็จะใช้รถรถชาวนานะฮะรถเกษตรกร
ค่ะ
ในการเดินทาง นะครับ จุดที่ยากที่สุดก็คือนักศึกษาเนี่ยไปกลับ เสียค่าใช้จ่ายประมาณสองร้อยบาท เราก็เลยบอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็ให้บูรณาการเรียนแล้วก็ให้ครูนั้นเรียนทางอินเทอร์เน็ตไป ครับเรียนทางโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างประมาณนี้
ถ้า แต่ถ้าเรียนไม่ได้ตอนนี้ยังปิดอยู่ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เปิดแล้วฮะเปิดเปิดเพื่อเพื่อให้ครบเทอมเทอมหนึ่งฮะ
ยังเปิดเรียนอยู่ อ่า
พอตอนนี้ให้เทอมหนึ่งมันครบก่อนเดี๋ยวอีกประมาณประมาณไม่เกินสองสัปดาห์ครับ
อ๋อ โอเค อันนี้คือมาที่วิทยาลัยใช่ไหมคะ
ครับมาที่วิทยาลัยครับ
แล้วแล้วที่ตามหน่วยต่างๆก็ก็ปิดไปก่อนนะ
ครับตามโดยต่างๆนี้เขาเขาได้รับผลกระทบน้อยคือนักศึกษามาเรียนได้ ตอนนี้เขาปิดเทอมอยู่
อ๋อ อ๋อแต่อันนี้ที่ว่าเปิดนี่คือเด็ก
เอาหนักที่แม่ข่ายครับ
ตัวแม่ข่ายแล้วที่เปิดเรียนอยู่คือเด็กปวชเหรอฮะ
เด็กปวชครับปวช ปวชปวสครับ
ปวชปวส
คือปวชปวสมันมีมันมีแมสมีจำนวนมากประมาณแปดเก้าร้อยคน เราก็เลยปิดตอนช่วงที่
ค่ะ
มีผลกระทบจากจากอุทกภัยหนัก
ค่ะ
ๆ เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเรียนวันนี้เป็นวันแรก
ค่ะ อ๋อเปิดเรียนวันนี้ค่ะ
ครับเปิดเรียนวันนี้เป็นวันแรกก็จะใช้เวลาเรียนถึงวันที่ยี่สิบ
ใจไหมคะ
ถึงวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็จะจะปิด
ค่ะ ค่ะ
ปิดแล้วก็เปิดใหม่เปิดเป็นเทอมที่ภาคเรียนที่สองครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ครับน้ำล้อมรอบหมดฮะ สูงกว่าสูงกว่าคันดิน
ค่ะ
ประมาณเกือบเกือบหนึ่งเมตรครับ
อ่า
ตอนนี้เรากั้นกระสอบทรายอยู่แล้วก็ใช้ เทคโนโลยีเช่นผ้าใบกั้นขึ้นไปบ้างอะไรบ้าง ก็เผอิญเป็นน้ำนิ่งน้ำในบึงฮะน้ำในบึง
ค่ะ อ่า
มันเป็นน้ำนิ่งไม่เป็นน้ำไหลเหมือนนครสวรรค์หรือเหมือน
ค่ะ
อยุธยาอันนั้นเป็นน้ำไหล นะครับน้ำนิ่งมันก็ก็แค่เอ่อล้นแล้วก็เข้ามาแล้วเราก็สูบออก ตอนนี้ตั้งเครื่องสูบไปสิบกว่าตัว
ค่ะ
ครับผมในเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ครับขอบคุณครับ
ดี ค่ะ แล้วอาจารย์ก็อยู่กันข้างในงั้น ยังมีข้าวปลาอาหารกินกันอยู่นะ
ตั้งโรงครัวครับ ในในกระบวนการจัดการภายในก็คือตอนนี้เราตั้งโรงครัวมาแล้วประมาณสองสัปดาห์ครับ
ค่ะ
ตั้งโรงครัวแล้วก็กินเลี้ยงแล้วก็ตั้งเวรยามเพื่อดูน้ำมันจะเข้าซึมแทรกตรงไหน มันจะมีคันดินบางคันดินที่ที่ได้รับผลกระทบพอสม สมควร
ค่ะ
หลังน้ำลดก็คงจะต้องซ่อมแซมครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ถ้าหลังน้ำลดเนี่ยนะฮะวิทยาลัยได้เตรียมแผนที่ออกไปช่วยชาวบ้านกันอย่างไรบ้าง
ตอนนี้เราตั้งศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลทางการเกษตรไว้นะครับหลังน้ำลดคงจะได้ใช้บริการตอนนี้
ค่ะ ช่วย
ให้ให้ดำเนินการภายในก่อนเพราะเพราะตอนนี้น้ำมันยังเต็มไปหมดทุกพื้นที่ครับ
เต็มค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะตรงนี้วิทยาลัยพิจิตรจะหนักกว่าเพื่อนนะฮะ เพราะว่าตกลงกลับมาที่สมุทรสาครซึ่งกำลังจะมาเนี่ยตกลงเสียงมายังคะท่านโกศล
ครับ ครับ
ค่ะอ่าได้ยินว่า
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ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 ได้ยินแล้ว
ได้ยินครับ
ค่ะ
สาครขอกราบเรียนท่านผอ.อย่างนี้นะครับว่าคือทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ได้ส่งหนังสือด่วนที่สุด ให้ผู้อำนวยการไปประชุมนะครับ คือบ่ายวันนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องการ
ค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วม แล้วก็ได้มอบให้ผมได้ มาพูดคุยเรื่องนี้นะครับสมุทรสาคร
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่โดยรวมแล้ว จริงๆแล้วน้ำไม่น่าจะท่วมนะครับ เพราะอยู่ใกล้ทะเล แต่เผอิญว่าน้ำที่ระบายมาจากทางเหนือนะครับ ได้ลงมาทางภาคกลาง
ค่ะ
ซึ่งมาทางแม่น้ำนครชัยศรีแล้วก็ผ่าน ลงมาแม่น้ำท่าจีนเนี่ยมันติดกับอำเภอบ้านแพ้วอำเภอกระทุ่มแบน ซึ่งมีบางส่วนบางบางส่วนบางช่วง โดยเฉพาะในสวนมะพร้าวเนี่ยนะครับตอนนี้เมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสไปกับท่านผู้อำนวยการ คณะกรรมการสภา ได้เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปดูด้วยแล้วก็ไปดูพี่น้องนั้นด้วยเผอิญว่าในร่องสวนนี่ ท่วมจมหมดแล้วครับ
ค่ะ
ก็ยังเหลือประมาณอีกสักสามสิบ เซนถึงจะเข้าในหมู่บ้าน ครับแต่ว่า
อืม
คลองเล็กน้อย ระบายน้ำได้ดีพอสมควร ถ้าวัน น้ำทะเลไม่หนุนนะครับซึ่งคาดว่า ข้างขึ้นเนี่ยก็ตรงกับวันที่สิบสองพอดีครับพรุ่ง ถ้าน้ำขึ้นเยอะเนี่ยอาจจะการระบายน้ำอาจ จะช้าลงเพราะมีน้ำทะเลหนุนก็อาจจะมีการ บ้างแต่ตอนนี้ก็ท่วมรอบซึ่งชาว น้ำออกในแม่น้ำลำ จะไม่มีอะไรมากนักนะครับเพราะเป็นสวนมะพร้าว ครับในส่วนมาตรการในการช่วยเหลือนะครับ ไม่ไม่มีเสียส่วนของวิทยาลัย เรา ได้มีทำหนังสือเวียนถึง งานจาก จากจากประชาชนเพื่อช่วยจังหวัด ถ้า รุนแรงอย่างเช่นอยุธยานะครับ ก็มีนักศึกษาก็ การรับจากตอนนี้เราเปิดที่ศูนย์การเรียนรู้ เหตุที่หนึ่งครับคือที่ศูนย์ในเมืองเนี่ย มันอยู่ใกล้แม่น้ำท่าจีนคือน้ำทะเลจะหนุนสูงขึ้นมามากก็ กระสอบทรายที่เทศบาลมาป้องกันเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้น้ำเข้าศูนย์ครับ อันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้ปิดเทอมอยู่ใช่ไหมคะของเรา วิทยาลัย
แล้วครับเปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอคะ
ครับผมเปิดเมื่อวันที่สี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ หมดแล้วนะคะที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในนี้ ท่านได้ยินหรือเปล่าคะมีตราดมีสระแก้ว บุรีรัมย์บุรีรัมย์ทางอีสานคงไม่มีอะไรใช่ไหม แพร่มีอะไรเปล่า ไม่มีนะคะ
ครับปกติครับผอครับครับไม่มีครับ
ปกตินะคะ
ครับ
เล็กที่ที่อื่นที่ไม่ได้เข้ามาเล็ก ตรง ค่ะ ตราดเป็นยังไงคะยัง
เอ่อเรียนท่านผอคะที่ตราดปกติดีค่ะเอ่อฝนก็ตกไม่มากค่ะ
ค่ะ ปกตินะคะ
ค่ะปกติค่ะ
ค่ะ อ๋อ ของสระแก้วมีไหมคะ
สระแก้วไม่มีครับ
แก้วไม่มีนะคะ ที่สูง
เอ่อที่จะมีคือทางด้านอรัญแต่ว่าไม่กระทบกับ เอ่อ
กับ
เรื่องอื่นๆนะครับที่เดียวอะครับใช่ครับ
ค่ะ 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 เออของ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ก็ไม่มีนะคะ บุรีรัมย์หายไป หมดหรือยัง หนองบัว บุรีรัมย์
ครับสวัสดีครับผอครับ
บุรีรัมย์เป็นไงคะสถานการณ์ปกติอะนะ
บุรีรัมย์ปกติครับไม่มีอะไรครับผม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งน้ำที่จะมาก็
อ๋อท่านอยู่ในที่ราบสูงสบาย
ครับ เป็นปกติครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หมดแล้วมั้งคะมีหนองบัว หนองบัวได้ยินไหมคะ ค่ะหนองบัวเป็นยังไงคะ ไม่ได้ยินแน่เลย ไม่ได้ยินเลยค่ะ ยังไม่ได้ยินนะคะ ไม่ถ้าไม่มีไม่มีคือสถานการณ์ปกติผอ.ก็โบกมือกันแล้วกัน <laughs> เราไม่ได้ยินท่าน อ๋อไม่มีอะไร อ่ามีผู้อยู่เบื้องหลังไมค์บอกว่าไม่มีอะไร นะคะ ก็ ก็อยากจะถามข่าวคราวทุกสุขกันนะคะ ว่าพวกเราเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็มีที่พิจิตรที่เดียวที่รุนแรงกว่าเพื่อนนะคะ ก็ที่อื่นก็ขอให้ช่วยส่งกำลังใจไปที่พิจิตรด้วยนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจมาที่ทาง แถวกรุงเทพมหานครแล้วล่ะ นนทบุรีตอนนี้เต็มหมดแล้วแล้วก็ปทุมธานี แล้วก็กรุงเทพกำลังอยู่ในในช่วงระหว่างอันตรายระวังกันอยู่นะคะ ก็ขอขอบคุณผอ.หรือว่าผู้รักษาการทุกท่านนะคะที่ที่เข้ามาได้พบกันวันนี้ นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ